เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่กินจุกินไม่เลือก หินดินทรายก็ไม่เว้น และยังสามารถดูดน้ำได้ ยี่สิบแปด ลิตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กิจกรรมของงาน ดี ไอ วาย งานช่างหรืองานก่อสร้างมักจะมีฝุ่นผงเกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมเสมอ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของงาน ถ้าเราใช้เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ในบ้านทั่วไปมาดูดฝุ่นเหล่านั้นจะทำให้เกิดการอุดตัน และเครื่องดูดฝุ่นจะเสียหายในเวลาอันสั้น จึงได้มีการออกแบบเครื่องดูดฝุ่นเฉพาะงานขึ้นมารองรับงานหนัก และรองรับประเภทของฝุ่นที่หลากหลายมากขึ้น อย่างเช่น Bosch Professional GAS 400A เครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดได้ทั้งเปียกและแห้ง เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้การใช้งานเป็นแบบไหนเหมาะกับงานประเภทอะไร ไปชมรายละเอียดในวิดีโอนี้ครับ ตัวนี้มอเตอร์กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ น้ำหนัก สิบสี่ กิโลกรัม ความยาว ห้าสิบแปด เซน ความกว้าง สามสิบแปดจุดเก้า แล้วก็ความสูง ห้าสิบสามจุดหก
สายดูดมีความยาว สี่ เมตร ออกแบบไว้ให้สามารถเก็บเอาไว้ด้านบน ด้านบนมีหูล็อกสำหรับล็อกกับกล่องเครื่องมือของ Bosch ที่มีหูเกี่ยวแบบนี้ ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเคลื่อนย้ายหรือขณะใช้งาน ล้อหลังมีขนาดใหญ่สามารถเคลื่อนที่ได้เบาแรง ล้อหน้ามีเบรก สายไฟที่ให้มายาวประมาณ ห้า เมตรครึ่ง ด้านหลังจะมีตะขอสำหรับคล้องสายไฟ หัวดูดมีอยู่สองแบบ แบบกลมใช้สำหรับต่อกับเครื่องมือ แบบแบนนั้นมีแปรงให้ด้วยนะครับ โดยเราสามารถปรับแปรงยืดหรือหดได้ด้วย นี่คือสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ มีสามตำแหน่ง ตำแหน่งศูนย์คือปิด ตำแหน่งหนึ่งคือการเปิดแบบธรรมดา ตำแหน่งหนึ่งบวก คือการเปิดเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงาน ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามาเสียบเอาไว้ตรงเต้ารับตรงนี้ อย่างเช่นพวกเลื่อยวงเดือน หรือเครื่องมือที่ทำให้เกิดฝุ่น ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มลดความเร็วของมอเตอร์ ก็คือเพิ่มลดแรงดูดนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาเปิดดูชิ้นส่วนที่อยู่ภายในกันครับ นี่คือถัง ที่สามารถเก็บได้ทั้งฝุ่นและน้ำปริมาตรสูงถึง ยี่สิบแปด ลิตร แต่ถ้าจะเก็บฝุ่นหรือดูดฝุ่น เพื่อให้ง่ายต่อการเอาฝุ่นไปทิ้ง แนะนำว่าให้ใช้ถุงพลาสติก ใส่ลงไป ถุงพลาสติกที่ใช้จะต้องมีความใหญ่เพียงพอและเมื่อใส่เสร็จแล้วเราจะต้องมีขอบเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้เครื่องกดหนีบเอาไว้และที่สำคัญก็คือจะต้องมีรู มีรูระบายแบบนี้เพื่อระบายอากาศที่อยู่ระหว่างชั้นพลาสติกกับตัวถังนะครับให้ออกมา เรามาดูด้านล่างนะมาดูมอเตอร์กันบ้าง เมื่อพลิกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่เห็นมอเตอร์เลยเพราะว่าเขาออกแบบให้ ละอองน้ำหรือน้ำที่เราดูดเข้าไปเนี่ยแยกส่วนกันกับส่วนของมอเตอร์โดยมีแผ่นสีดำนี้เป็นตัวปกป้อง ส่วนนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการหมุนวนที่เรียกว่าไซโคลนจะทำให้ ฝุ่น ที่ลอยอยู่ในถังนั้นตกลงไปสู่ส่วนด้านล่างของถังส่วนบนที่มีฝุ่นน้อยกว่าก็จะถูกดูด ผ่านแผ่นกรองและก็ระบายออกไปข้างนอก แผ่นกรองจะอยู่ตรงนี้ ถอดออกไปทำความสะอาดเราก็ก็ถอดตรงนี้นะ และปกติเครื่องก็จะมีระบบ เป่าลมย้อนลงมาเพื่อ ให้ฝุ่นตกลงไปข้างล่างซึ่งเป็นระบบการทำงานของเครื่องรุ่นนี้แต่ว่าถ้าเราจะนำไปฉีดมันก็จะช่วย ให้ฝุ่นออกไปได้ดียิ่งขึ้น
ตรงนี้คือช่องกรองอากาศสำหรับอากาศเข้าไปในตัวเครื่องดูดฝุ่นอย่างเช่นเข้าไประบายความร้อนมอเตอร์เราสามารถถอดแผ่นกรองออกมาและเป่าทำความสะอาดได้เช่นกัน กิจกรรมงานไม้ทั้งงาน ดี ไอ วาย หรืองานอาชีพมักจะสร้างปัญหาเรื่องฝุ่นอันเกิดมาจากขี้เลื่อยอยู่ตลอดเวลา ขี้เลื่อยนั้นมีขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบาเมื่อถูกลมพัดมันจึงปลิวกระจายไปทั่ว งานทำความสะอาดขี้เลื่อยจึงเป็นเรื่องใหญ่และเสียเวลามาก ขณะที่เครื่องทำงานจะได้ยินเสียงดัง เป็นเสียงของระบบทำความสะอาดแผ่นกรองอัตโนมัติ โดยนำอากาศจากภายนอกอัดย้อนกลับไปที่แผ่นกรอง ทำให้ฝุ่นหลุดออกและตกลงในถัง ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ เราสามารถเลือกปรับเป็นโหมดแมนนวลได้ โดยการกดปุ่ม M มันจะทำงานตอนที่เรากดปุ่มเท่านั้น ปลายท่อดูดนั้นสามารถสวมกับอุปกรณ์ได้สองขนาด วงแหวนด้านนอกเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบแปด มิลลิเมตร วงแหวนด้านในเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบห้า มิลลิเมตร หัวต่อเสริมสามารถสวมกับอุปกรณ์ได้สามขนาด วงแหวนด้านนอก ยี่สิบหก มิลลิเมตร ตรงกลาง สามสิบห้า มิลลิเมตร และวงแหวนด้านใน สามสิบแปด มิลลิเมตร เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้จึงสามารถสวมได้กับอุปกรณ์ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ทั้งยี่ห้อ Bosch และยี่ห้ออื่น
ผมเอาปลั๊กของเครื่องมือมาเสียบที่เต้ารับตรงนี้และผมเปิด สวิตช์ไปตำแหน่งปุ่มหนึ่งบวก ถ้าผมเปิดเลื่อยแบนซอนี้เครื่องดูดฝุ่นก็จะติดแล้วครับตอนนี้ ถ้าผมปิดเลื่อยแบนซอเครื่องดูดฝุ่นก็จะดับไปพร้อมกัน
แต่ถ้าเครื่องมือเป็นรุ่นแบบไร้สายอย่างเช่นโต๊ะเลื่อยตัวนี้ เราจะต้องเปิดสวิตช์ไปในตำแหน่งหนึ่ง ก็คือเป็นการเปิดปิดด้วยมือ สำหรับโต๊ะเลื่อยรุ่นนี้ของ Bosch สามารถสวมกับปลายสายยางที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบแปด ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้หัวต่อแปลงขนาด เมื่อเครื่องดูดฝุ่นทำงานจะเห็นได้ว่าไม่มีขี้เลื่อยฟุ้งกระจายออกมาข้างนอกเลย นี่เป็นการดูดเศษขยะ เศษผง ใบหญ้ากิ่งไม้ทั่วไป
คราวนี้จะมาลองกับวัสดุ ที่ มีน้ำหนักมากอย่างเช่น ทราย หิน ดิน แล้วก็อันนี้ ข้าวเปลือก คราวนี้จะดูดน้ำที่หกอยู่ที่พื้น การทำความสะอาดถัง เราสามารถที่จะใช้น้ำฉีดได้เลย เพราะว่าชิ้นส่วนกลไกไม่มีส่วนไหนที่เป็นโลหะ หรือสิ่งที่จะเกิดสนิม เท่าที่ใช้งานมามีข้อคอมเมนต์สองข้อครับ ข้อแรกก็คือเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ไม่ได้แถม ท่อต่อตรงแบบยาวๆแบบนี้มาให้ นั่นหมายความว่าถ้าเราทำความสะอาดพื้นเมื่อไหร่เราจะต้องนั่งครับ เพราะว่ามันเป็นท่ออ่อนแล้วก็มีท่อแข็งประมาณแค่นี้ ข้อต่อมาก็คือเรื่องของปลั๊กเสียบครับ ปลั๊กเสียบของเครื่องนี้จะเป็นปลั๊กแบบสองขา มีกราวที่เป็นแถบอยู่ด้านนอก ซึ่งบ้านคนทั่วไปอาจจะไม่ได้รองรับ หมายความว่า เสียบได้แต่ว่าขากราวมันจะไม่ถูกสัมผัส ยกเว้นว่าท่านจะเปลี่ยนเต้ารับใหม่แบบเบ้า เรียกว่าเต้ารับแบบเยอรมัน ซึ่งมันจะทำให้ถูกเชื่อมต่อสายกราวอย่างครบถ้วน เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับช่าง หรือเหมาะกับงานรับเหมาก่อสร้างที่สร้างฝุ่นผงตัดเหล็กเกียร์ขี้สนิม เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ก็จะเอาอยู่ นอกจากนั้นยังเหมาะกับกิจการอย่างเช่นคาแคร์ล้างอัดฉีดที่ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นงานหนัก อยู่ตลอดเวลาหลายชั่วโมง และเหมาะกับอุตสาหกรรมอย่างเช่นลายผลิตอาหารที่มีวัตถุดิบร่วงหล่นตามพื้น อันนี้ก็สามารถดูดได้ทั้งเปียกทั้งแห้ง เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่นี่เป็นราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Bosch ราคาที่ตัวแทนจำหน่ายอาจจะถูกลงกว่านี้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้าน อย่างตอนนี้ถ้าท่านเข้าไปดูใน Facebook ของ Bosch Professional ที เอช ท่านจะพบว่ามีของแถมด้วยครับ ก็คือถ้าซื้อครบ แปดพัน บาท ท่านจะได้กระเป๋าเครื่องมือช่างที่มีมูลค่า หกร้อยสิบเก้า บาท ถ้าท่านซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ท่านจะได้กระเป๋าด้วย และก็จะได้ชุดไขควงราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลาไปก่อน สวัสดีครับ